สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปนะเพราะว่าวันนี้เลิกงานมากลับมาดึกนะครับก็หายไปหลายวัน วันนี้ก็เลยจะต้องมาทำซะหน่อยนะครับก็ตอกย้ำ ในเรื่องของการบินหงายท้องนะครับเอาหางเข้าหาตัว แต่วันนี้ผมอาจจะไม่ได้บินนะเพราะว่ามันมืดนะครับหน้าบ้านมันมืดแต่ว่า ก็ ยังไม่ หยุดนะครับที่จะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะฮะก็หายไปตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามรับชมอยู่นะแล้วก็ กด Subscribe ให้ผมหลายคนเลยนะฮะก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ผมก็ มาในเรื่องของ เบสิกพื้นฐานอีกเช่นเคยนะฮะ ถึงจะ ไม่ได้บินแต่ก็ มาบอกในเรื่องของทฤษฎีให้กับเพื่อนๆได้รับรู้นะฮะ จากในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผมทำเป็นแบบว่าหงายท้อง เอาหัวหันหาตัวนะครับ แต่ในวันนี้ก็คือจะเป็นเอาหางหันหาตัว นะครับแต่ว่าในเรื่องของทฤษฎีเนี่ยก็คือว่า ไม่ได้ทำให้ดูก็จะไม่เห็นภาพเนาะ แต่คือก็ง่ายๆนะครับเอาหัวหันหาตัว ได้แล้วนะครับต่อมาก็จะต้องเอาหางหันหาตัวนะครับ แต่พอเอาหางหันหาตัวเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยมันจะถูก นะครับซ้ายขวามันจะถูกแต่ว่าเดินหน้าถอยหลังนะมันจะกลับกัน นะครับต่างกันกับหัวเข้า หัวเข้าเนี่ยก็คือ ซ้ายขวามันจะผิดมันจะกลับกันไม่ใช่ผิดนะครับมันจะกลับกันแต่ว่าเดินหน้า กับถอยหลังเนี่ยมันจะถูกนะครับมันจะคือจะตามทิศแต่ทีนี้ เพื่อนๆอย่ามัวแต่มาคิดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง อันนี้ที่ผมมาบอกเนี่ยก็คือ มันจะเป็นแบบนี้นะแต่เวลาที่เราบินนะครับหงายท้องปุ๊บเนี่ยเราไม่มีเวลามาคิดหรอกว่าเอ้ย พอเวลามันหงายปุ๊บโอ้โหเอาหัวหันหาตัวเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะต้องกลับแน่เลย มันต้องไปซ้ายไปขวามันต้องไปซ้ายไปขวา มันต้องผลักไปทางขวานี่คือฮอมันจะไปทางซ้าย พอดีครับไม่ทันอะไรนะฮะฮอร่วงนะครับเพราะว่า กว่าเรา จะเข้าใจว่าเอ้ยมันหันไปทางซ้ายหรือทางขวา กว่าเราจะบังคับให้ฮอมันไปทางที่ตรงกันข้ามไอ้มันเป็นแค่เพียงเสี้ยววินาทีนะครับเราจะไม่ทันเลยนะครับฮอจะร่วง ก็ บทนี้นะครับก็จะเป็นเอาหางหันหาตัวนะครับวันนี้ผมคงบินไม่ได้นะครับเพราะว่าผมกลับมาดึกนะฮะตอนแรกผมว่าจะมาทำคลิปในช่วงเวลาตอนเย็นแต่ว่าช่วงหน้าหนาว มืดไวมากนะครับ 5:30 นเนี่ย ก็ถือว่ามืดแล้ว คือไม่เห็นแล้วนะฮะมาถึงบ้าน 5:30 นก็จริงนะครับกว่าจะขับไปที่ลานกว้างอีกนะฮะ ก็พอดีมืดพอดีนะครับก็เลย ทำคลิปไม่ทันวันนี้ก็เลยมาทำที่หน้าบ้านเลยนะฮะก็คือ ก็ยังไม่หายไปไหนเนาะเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังติดตามรับชมอยู่ในเรื่องของการเก็บ basic พื้นฐานหงายท้องนะครับ บทนี้ก็คือจะเป็นเอาหางหันหาตัว นะครับ เราต้องทำให้ได้นะฮะเพราะว่า มันเป็น basic พื้นฐานที่เราจะต้องฝึก นะครับถึงเราจะ flip หน้าได้แล้วหงายท้องเอาหัวหันหาตัวได้แล้วเราก็ต้องมาหันหางหาตัว ด้วยนะครับเอาหางหันหาตัวเนี่ยมันจะกลับอีกทิศหนึ่ง นะครับ ซ้ายขวาหน้าซ้ายขวานี่คือถูกแต่ว่าหน้าหลังคือมันจะกลับกัน นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆอย่าไปจำมากนะฮะเราต้องมาลองบินดู เราต้องมาลองทำดูเราต้องมาลองหงายท้องดูนะครับพอหงายปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลย พอฮอมันจะไหลไปทางไหนปุ๊บเราก็จะคลึงดันไปทางนั้นนะครับ คลึงกันแก้อะไรเงี้ยมันก็จะ มันก็จะตอบมันก็จะได้นะครับแต่นี้มันต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนต้องฝึกบินบ่อยๆจะต้องทำบ่อยๆนะครับ จะต้องทำแบบทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยพอกันได้ปุ๊บเนี่ยก็ลืมควบคุมพีทนะครับเหมือนที่ผมเคยเป็นตอนที่ผมมือใหม่ๆตอนผมกำลังฝึกหงายท้องเอาหางหันหาตัวเนี่ย ก็คือพอ ผมกันได้นะฮะผมเอา stick ลงเฉยเลยฮอมันก็มุดหญ้าเลยนะฮะคืออ้าวเฮ้ยร่วงเพราะอะไรเนี่ยงงไปหมดตอนนี้ผมมาดูผมมาตั้งสตินะครับก็คือโอเค ผมเอา throttle ลงนะฮะ ผมไม่ได้เอา throttle ลงผมเอา throttle ขึ้นโทษทีนะฮะ ผมเอา throttle ขึ้นผมมัวแต่ห่วงกันนะฮะห่วงกันซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะแต่ผมไม่ ได้ดูว่าไอ้ stick คันเร่งของเราเนี่ยมันต้องมาคลึงมาทางด้านล่างเพราะมันจะต้องควบคุม pitch ลบนะครับ การควบคุม pitch ลบ การควบคุม pitch ลบเนี่ยก็คือเอา stick เนี่ยช้อนขึ้นมา curtain curve นะครับช้อนลงไปข้างล่างฮอมันก็จะดีดขึ้นนะครับ นั่นแหละผมลืมควบคุมตรงนั้นแต่นี้พอหลังๆก็คือ เราก็เริ่มควบคุม pitch ด้วยแล้วก็ควบคุมการของฮอนะครับเอาหางกันหาตัว เราก็ทำไปเรื่อยๆบทเนี้ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณหลายเดือนนะ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็คือผมบอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า3เดือนนะครับ3เดือนนี่คือก็ยังเก่งๆอยู่นะอาจจะต้องมีการตกด้วยนะครับ อาจจะต้องมีตกด้วยมันก็ จะต้อง ฝึกกันต่อไปนะครับฝึกกันต่อไปพยายามอย่าไปเล่นอะไรที่มันแบบว่า พอเราหงายท้องเข้ามาปุ๊บเอาหางกันปุ๊บเนี่ยเราต้องฝึกกันเลย ครับเรามัวจะไปดีดปิ้งปลาเขาออกมันจะห่วงไปทำท่าอื่นนะฮะเพราะว่าไอ้ตรงนั้นนะเราไม่ต้องกลัวเราได้ทำอยู่แล้วนะฮะ เราต้องมากันก่อน นะครับพอเรากันได้เนี่ย ทุกอย่างก็จะตามมาเองนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมบอกเลยไม่ต่ำกว่า3เดือนนะครับแต่ถ้าเป็นวัยเด็กวัยรุ่นเนี่ย ผมคิดว่าน่าเดือนเดียวน่าจะทำได้นะครับแต่ก็ทำได้แบบเก่งๆนะครับ แต่ถ้าคนที่เป็นอายุประมาณสัก40อัพขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน50ผมบอกเลยว่าน่าจะประมาณปีหนึ่งนะฮะหรือไม่ก็อย่างต่ำอย่างเร็วเลยนะคือ6เดือน นะ6เดือนนี่คือต้องทำอยู่อย่างนั้นนะ ต้องขยันฝึก hop เอาหางหันหาตัวอย่างเงี้ยตลอดนะครับ พอหัวเข้าเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ พอหางเข้าปุ๊บมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือมันคนละเรื่องเลยนะครับ กับหัวเข้า เพราะฉะนั้น มันดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายเลยนะฮะมันไม่ได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับทำบ่อยๆ บินบ่อยๆ ถ้าเรามัวห่วงแต่ทำท่าอย่างอื่นนะครับ พอเราจะร่วง เพราะฉะนั้นเราต้อง hop เอาหางหันหาตัวเนี่ยกำทำอยู่เงี้ย นะครับ แต่ว่าก็อย่าเครียดจนเกินไปนะครับ อาจจะทำ5 flight เนี่ย อาจจะทำสัก2 flight อีก3 flight เราจะบิน hop เดินทางบินตามใจอยากที่เราอยากจะบินนะครับ แต่อีก2 flight เนี่ยก็คือเราก็มา hop นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กับ basic พื้นฐาน แล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ ถ้าผมมีโอกาส นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำคลิป ปนกันไปด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมต้องขอประทานอภัยนะครับ อาจจะไม่มีคลิปบินให้ดูนะครับ เพราะบินไม่ได้นะมันมืดแล้วนะฮะ หน้าบ้านมันมืดแล้วจะมาหงายท้องบ้านอื่นก็เงียบนะฮะเดี๋ยวจะเสียงดังรบกวนเขานะฮะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ในบทนี้ก็ถือว่า มันก็ยังเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆคนนะ ผมก็จะมาบอกแนวทางนะครับ hop นะครับเอาหางหาตัว นะครับหงายท้องทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่ทำอยู่นะครับ ก็ฝึกกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวบทต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการหันซ้าย side in นะครับ side in ก็หันจะหันซ้ายหันขวาหันหงายท้องนะครับ เอาให้ได้4ทิศนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ก็การ hop หันข้างนะครับกับ JR FORZA 450 ที่ผมมีอยู่เลยลำนี้ลำเดียวแล้วในชีวิตนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ถือว่า มีประโยชน์กับมือใหม่หลายๆคนเนาะฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงนี้ไปกันอีกนานๆนะครับ ผมก็ยังไม่ทิ้งนะ ก็ยังเล่นอยู่ถึงจะเหลือแค่ลำเดียวผมก็ยังเล่นอยู่นะ วันนั้นที่ผมไปทุ่งสีกัน ผมก็ไปบินนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า มันไม่มีใครถ่ายให้นะวันนั้น <laughs> นะฮะ ก็ต้องขอ ประทานอภัยด้วย ก็เลยเก็บบรรยากาศฮอลำอื่นมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ถ้าวันไหนผมมีโอกาสไปสนามบินที่อื่น ผมก็จะเอาบรรยากาศมาให้ดูอีกนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ